สวัสดีนักเรียนที่รักและคนที่มีใจรักคณิตศาสตร์วันนี้ครูรุตจัดทำวิดีโอสื่อการสอน เป็นวิทยาทานเพื่อมีวัตถุประสงค์ให้เด็กนักเรียน รักวิชาคณิตศาสตร์ วิดีโอชุดนี้เป็นเรื่องของพาราโบลานะก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้จะเป็น ประโยชน์ต่อนักเรียน สำหรับคนที่เข้าใจแล้วก็จะได้เข้าใจยิ่งขึ้นคนที่ยังไม่เข้าใจก็ค่อยๆดูกันไป วันนี้จะเสนอเรื่องของสมการพาราโบลากำลัง หรือสมการกำลังสองนะมี รูปแบบอย่างไรบ้าง นะเสนอว่าวิธีการหาจุดยอด หาจุดตัดแกน x หาจุดตัดแกน y การเลื่อนกราฟเป็นยังไงนะและสุดท้ายสมการไดเรกติกจุดโฟกัส เลตัสเรกตัมนะที่นักเรียนคุ้นเคย ลองดูตัวอย่างแรก อันนี้คือสมการกำลังสอง y เท่ากับ x กำลังสอง นะครูก็เซตตารางไว้นะลองแทนค่าสมมติว่า x เป็น0 0ยกกำลังสองก็ได้0 x เป็น1 y เท่ากับ1 x เป็นลบ1ลบ1ยกกำลังสองก็ได้1 x เป็น2 2 2เป็น4 x เป็นลบ2ลบ2ยกกำลังสองก็ได้4นะถ้าครูเอา จุดต่างๆเหล่านี้ไปพอตนะจุดแรกคือจุด0 0จุด1 1จุดลบ1 1จุด2 4จุดลบ2 4แล้วก็เขียนกราฟตามจุดต่างๆเหล่านี้เราก็จะได้กราฟพาราโบลานะเป็นกราฟโค้งๆมีจุด ยอดอยู่ตรงจุด0 0กราฟนี้ก็จะเป็นกราฟหงายนักเรียนสังเกตตรงนี้ดีๆนะ y เท่ากับ x กำลังสอง จุดต่ำสุดตรงนี้ เราจะเรียกว่าจุดยอดก็คือจุด0 0เพราะว่า y น้อยที่สุด ลักษณะกราฟมันจะมีความเป็นสมมาตรคำว่าสมมาตรคือถ้าเราเอาพับกราฟนะรอบแกนลอยแกน y เนี่ยจุด ของด้านซ้ายจะไปทับกับด้านขวาพอดีเราเรียกว่าลักษณะของสมมาตรในกรณีของ y เท่ากับ x กำลังสองนี้มันจะสมมาตร ตามแกน y นั่นเองก็คือแกนสมมาตรก็คือตำแหน่ง x เท่ากับ0นะถ้าแกน y เป็นแกนสมมาตรนี้ก็คือแกนสมมาตรคือ x เท่ากับ0ดูตัวอย่างถัดไปนะตัวอย่างนี้กับตัวอย่างนี้ ต่างกันตรงที่สมการมีบวก1เข้ามานะนักเรียนลองดูดีๆนะแทน x ด้วย0 0ยกกำลัง2ก็ได้0 y ก็จะเป็น1 x เป็น1เป็น2 x เป็นลบ1ก็เป็น2 x เป็น2นี่ก็ได้4บวก1เป็น5ลบ2ยกกำลัง2ก็คือ4บวก1เป็น5พอดกราฟออกมา กราฟนี้นะจุดยอด เลื่อนมาตรงนี้แหละเมื่อกี้กราฟสมการเมื่อกี้อยู่ที่จุด00คราวนี้จุดยอดอยู่ที่01กราฟเป็นกราฟหงายเหมือนกันนักเรียนดูดีๆนะครับ แกนสมมาตรยังคงเป็นแกน x เท่ากับ0อยู่ ดูอีกรูปแบบหนึ่งนะ สมการเมื่อกี้นี้อันแรกสุดก็คือ x เท่ากับ y เท่ากับ x กำลังสองจุดยอดอยู่ที่0 0 y เท่ากับ x กำลังสองบวก1บวก1จุดยอดอยู่ที่0 1นั่นก็คือกราฟเลื่อนจากจุด0 0ไปเป็นจุด0 1จุดยอดเลื่อนทั้งกราฟเลยนะโดยที่มีบวก1เข้ามา นักเรียนลองเดาซิว่าถ้า y เท่ากับ x กำลังสองลบ2กราฟจะอยู่ตรงไหน นะกราฟก็อยู่ที่0ลบ2จุดยอดก็คือ0ลบ2นั่นเองก็คือเส้นสีเขียวเส้นนี้ นะครับ ถ้ากราฟอยู่ในรูปแบบของ x กำลังสองบวก q นะจุดยอดก็จะอยู่ที่0 q นะ แกนสมมาตรตอนนี้เป็น แกน y อยู่นะ ก็คือ x เท่ากับ0ดูอีกรูปแบบหนึ่งนะคราวนี้ ต่างจากสมการแรกสุดนะก็คือสมการที่เป็น x กำลังสองคราวนี้ในเทอม x กำลังสองเนี่ยมีลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองเข้ามา แล้วเราลองแทนค่าอันนี้ครูแทนค่าไว้ให้หมดละนะ0 y เป็น1 x เป็น1 y เป็น0 x เป็นลบ1ลบ1กับ ลบ ลบลบก็เป็นลบ2ยกกำลังสองก็เป็น4นี่เราจะได้กราฟ รูปนี้จุดยอดยังอยู่บนแกน x อยู่แต่ว่าเลื่อนมาทางด้าน x 1นะจุดยอดก็จะกลายเป็น1 0เห็นไหมครับ แกนสมมาตรคราวนี้ไม่ใช่แกน y และแกนสมมาตรเลื่อนมาเป็นตำแหน่ง x เท่ากับ0นะแกนสมมาตรอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้าเกิด x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองนะ เราก็จะได้กราฟสีแดง การที่มีตัวเลข เข้าไปอยู่ในตัวเทอมกำลังสองก็คือการเลื่อน กราฟ ไปตามแกน x นั่นเองถ้าเป็น x ลบ3ก็คือเลื่อนไปทางขวา3หน่วย จุดยอดจะอยู่ที่3 0แกนสมมาตรคราวนี้กลายเป็น x เท่ากับ3สมการนี้ x บวก2นักเรียนลองเดาสิครับ จุดยอดน่าจะอยู่ที่ดูเครื่องหมายตรงนี้นะจุดยอดน่าจะอยู่ที่ x เท่ากับลบ2นี่สมการก็คือเส้นสีเขียวกราฟคือเส้นสีเขียว แกนสมมาตรก็คือ x เท่ากับลบ2เห็นไหมการที่มีตัวเลข เข้ามาอยู่กับเทอม x และทั้งหมดจะกำลังสองนั่นก็คือการเลื่อน กราฟไปตามแกน x นั่นเองนะถ้าเป็น รูปลบ1ก็คือเลื่อนไปทางขวา1ลบ3ก็คือเลื่อนไปทางขวา3ถ้าเป็น x บวก2ก็คือเลื่อนมาทางซ้าย2หน่วย อันนี้พอจะเข้าใจนะครับ อันนี้ถ้าเกิด y เขียนให้อยู่รูปทั่วๆไป y เท่ากับ x ลบ p ยกกำลังสอง จุดยอดมันก็คือ p 0นะ ต้องอยู่ในรูปเครื่องหมายลบนะครับ แล้วก็จุดแกนสมมาตรมันถึงจะอยู่ x เท่ากับ p เดี๋ยวอันนี้ มีอีกหนึ่งเทอมเข้ามาอยู่นะไม่ได้อยู่ในเทอมกำลังสองแต่ว่าเป็นตัวเลขบวกเข้ามา กราฟที่เราได้ก็คือกราฟเส้นนี้ นะเมื่อกี้เราทราบว่าเทอมที่อยู่ในรูปในเทอมของ x กำลังสองคือการเลื่อนไปตามแกน x นะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ข้างนอก ก็คือการเลื่อนตามแกน y นะอันนี้ก็คือเลื่อนแกน y ไปอีก2จุดยอดจะ เปลี่ยนจากจุด00มาเป็นจุด32นะ นั่นก็คือการเลื่อนกราฟ y เท่ากับ x กำลังสองหรือสีน้ำเงินมาเป็นกราฟสีแดงเลื่อนไปตามแกน x เท่ากับ3หน่วยคือไปทางขวา แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกตามแกน y 2หน่วย เลื่อนขึ้นบนก็จะได้กราฟสีแดง ถ้า y เท่ากับ x บวก2ยกกำลังสองลบ1อันนี้นักเรียนเดาได้เลยว่ากราฟ มันคือการเลื่อนกราฟสีน้ำเงินนะเลื่อนไปทางซ้าย2หน่วยแล้วก็เลื่อนลงคือตามตัวนี้1หน่วย นะ จุดยอดมันก็จะกลายเป็นลบ2ลบ1คือจุดนี้ นะนั่นคือการเลื่อนไปทางแกน x ทางซ้ายมือ2หน่วยหรือเลื่อนไปตามแกน x ลบ2หน่วย แล้วก็เลื่อนลงจากแกน y 1หน่วย นะ อันนี้เราสามารถจะสรุปรูปแบบ ทั่วไปได้ในรูปของ y เท่ากับ ax ในวงเล็บ x ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองบวก q นะเดี๋ยวมาดูสัมประสิทธิ์ a นี่คืออะไร นะเช่น y เท่ากับ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองบวก1คือกราฟนี้นะ y เท่ากับ2ในวงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองบวก1สี บานเย็นนี้ต่างจากสมการนี้ตรงที่ว่ามีเลข2เพิ่มเข้ามาตรงหน้าวงเล็บนั่นก็คือสัมประสิทธิ์ อันนี้สัมประสิทธิ์ a เป็น1อันนี้สัมประสิทธิ์ตรงนี้เป็น2นะที่เหลือเหมือนกันหมดนะสมการจะเป็นยังไงสมการก็จะเป็น กราฟรูปสีบานเย็นนี้นะ จะเห็นว่า กราฟมีลักษณะชันขึ้นก็คือลู่แหลมขึ้นนั่นเองนะจากการที่มีสัมประสิทธิ์เป็น2จุดยอดยังเป็นจุดเดิมก็คือ1 1ตอนนี้ถ้าเกิดสัมประสิทธิ์ a เป็นเศษ1ส่วน2ตัวนี้เหมือนเดิมนะกราฟจะเป็นยังไงกราฟก็คือกราฟสีน้ำตาลนี้ นะ จุดยอดยังเป็นจุดเดิมเพราะฉะนั้นจุดยอด PQ ทั้ง3เส้นนี้ไม่ได้เปลี่ยน สิ่งที่เปลี่ยนต่างกันก็คือสัมประสิทธิ์ a นั่นเองก็คืออันนี้คือ1 a เป็น1อันนี้ a เป็น2อันนี้ a เป็นเศษ1ส่วน2ถ้าสัมประสิทธิ์ a เป็น1ก็คือรูปทั่วไปรูปนี้ ถ้าเป็น2กราฟก็จะลู่ชันมากขึ้นนะลู่เข้ามา ถ้าน้อยกว่า1ก็คือเศษ1ส่วน2ก็จะบานออกไปยิ่งน้อยยิ่งบานนะ ดู สมการสัมประสิทธิ์ a เป็นลบบ้างพอตออกมาแล้วก็ได้กราฟตรงนี้จุดยอดก็ยังเป็น2กับ1แต่ว่าคราวนี้เป็นลบ ลบ2ก็จะลู่แต่ว่ากราฟเป็นลบเป็นกราฟคว่ำ ลบ1 2นั่นคือสัมประสิทธิ์ a นะ สัมประสิทธิ์เครื่องหมายของสัมประสิทธิ์นั่นก็จะบอกว่ามันเป็นกราฟคว่ำหรือหงายขนาดของสัมประสิทธิ์ก็จะบอกว่ามันลู่หรือบานออก นะ เราก็จะสรุปเป็นสมการ ได้ว่า a เท่ากับ y เท่ากับ a ในวงเล็บ x ลบ p ทั้งหมดยกกำลังสองบวก q ถ้าสัมประสิทธิ์ a เป็นบวกเราจะได้กราฟหงายถ้าเป็นลบเราจะได้กราฟคว่ำ ถ้าค่ามันมากกว่า1เราจะได้กราฟลู่ชันขึ้น แต่ว่าถ้าได้น้อยกว่า1ก็จะบานออกนะอันนี้เราเรียกว่ารูปแบบจุดยอดก็คือจุดยอดอยู่ที่จุด P และ Q เท่านั้นเองนะครับ แกนสมมาตรก็คืออยู่ที่ x เท่ากับ p จุดยอดก็อยู่ที่ PQ นะนักเรียนต้องจำรูปแบบนี้ไว้นะครับ อันนี้ถ้ารูปแบบนี้เราจะกระจายนะกระจายเทอมออกไป นะในวงเล็บเราทำการยกกำลังสองเทอมนี้ก่อนนะครับ เราก็จะได้ x กำลังสองลบ 2px บวก p กำลังสอง นะอยู่ในวงเล็บคูณด้วย a แล้วก็บวก q กระจาย a เข้าไป นะครับก็เป็น ax กำลังสองบวกลบ2 apx บวก ap กำลังสองบวก q นะ 2ap เนี่ยเป็นตัวเลขนะเราก็มองว่าเป็นตัวเลขตัวหนึ่ง ลบ 2ap เนี่ยเป็น b เทอมนี้สีเขียวๆนี้ทั้งเทอมมองเป็น c นะ เราก็จะได้สมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ว่า abc นี้เรียกว่าสัมประสิทธิ์ของสมการกำลังสองนะ นักเรียนต้องจำให้ดีๆโดยการเทียบสัมประสิทธิ์นะเราก็จะได้ว่า b เท่ากับลบ 2ap หรือ p เท่ากับลบ b ส่วน 2a นะ p เท่ากับลบ b ส่วน 2a เมื่อกี้เราบอกว่า p นี่คือแกนสมมาตรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านักเรียน เห็นสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ยนักเรียนจะรู้เลยว่าแกนสมมาตรมันเท่ากับลบ b ส่วน 2a นะครับทำนองเดียวกัน c เนี่ยเราก็จะรู้ q เท่ากับ c ลบ ap ยกกำลังสองนักเรียนจะต้องจำตัวนี้ให้ดีๆนะครับ ตอนนี้มาดูรูปแบบนี้ตัวอย่างกันบ้างนะครูมี กราฟไม่ใช่มีกราฟมีสมการอยู่4เส้นนะสีน้ำเงินสี ม่วงสีเขียวแล้วก็สีบานเย็นนะทุกตัวนี้สัมประสิทธิ์ A กับ B แตกต่างกันไปนะสิ่งที่เหมือนกันก็คือสัมประสิทธิ์ C มีค่าเท่ากับบวก8ทั้งหมด แล้วลองพอดกราฟดู นะ เส้นสีเขียวสีน้ำเงินอะไรต่างๆก็จะ เป็นไปตามสัมประสิทธิ์เป็นไปตามขนาดของมันสิ่งที่เหมือนกันก็คือ8นักเรียนเห็นรูปกราฟนี้8คือจุดตัดแกน y นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย รูปแบบของสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c c นี่บอก จุดตัดแกน y หมายความว่าถ้า x เป็น0ทั้งสองเทอมนี้เป็น0จุดตัดนั้นก็คือ c นั่นเอง ลองมาดูตัวนี้เราเรียกว่ารูปแบบทั่วไป ในขณะที่สัมประสิทธิ์ A ยังคงบอกเรื่องของการหงายการคว่ำอยู่นะขนาดก็เหมือนกัน รูปฉันนะอันนี้แกนสมมาตรก็จะอยู่ในรูปของลบ b ส่วน 2a แหละนะ ไม่น่าจะจำยากนะครับ แล้วก็จุดตัดแกน y ก็คือ c ตำแหน่งก็คือจุด0 c นั่นเอง อันนี้ รูปแบบจุดยอดเราเรียนกันไปแล้ว y เท่ากับ a x ลบ p ยกกำลังสองบวก q แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ p จุดยอดคือ p q จุดตัดแกน y ก็เท่านี้นะ แล้วถ้าเกิดว่าเรากระจายนะแล้วก็จัดให้อยู่ในรูปนี้นะ รูปนี้เราเรียกว่ารูปแบบทั่วไปนะ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แกนสมมาตรของเราก็จะเป็น x เท่ากับลบ b ส่วน 2a จุดยอดเป็นอย่างนี้จุดแกน y เป็นอย่างนี้ อีกรูปแบบหนึ่งซึ่ง นักเรียน ควรรู้ก็คือรูปแบบที่เราเรียกว่ารูปแบบจุดตัดแกน x สมการ ทั่วไปเนี่ยถ้าเราแยกตัวประกอบได้เป็น2วงเล็บ นะ โดยที่ y เท่ากับ a วงเล็บแรก x ลบ alpha กับอีกหนึ่งวงเล็บคือ x ลบ beta alpha กับ beta เนี่ยเราจะเรียกว่ารากคำตอบ ก็คือจุดตัดของแกน x นะ นักเรียนจะต้องสามารถแปลงรูปแบบต่างๆนี้กลับไปกลับมาให้คล่องในการแก้ปัญหาโจทย์ต่างๆนะ รูปแบบสองรูปแบบนี้สามารถแปลงกลับไปกลับมาได้อยู่แล้วนะแต่การที่จะแปลงมาเป็นรูปแบบนี้กราฟมันต้องตัดแกน x มันแปลงได้เฉพาะบางกรณี นะถ้ากราฟไม่ตัดแกน x รูปแบบนี้ก็แปลงไม่ได้นั่นก็คือ สมการนี้จะไม่สามารถแยกเป็นตัวประกอบได้นั่นเอง อันนี้เราจะเรียกว่ารูปแบบจุดตัดแกน x ทีนี้มาดูกันรูปแบบจุดตัดแกน x เป็นยังไงนะ y เท่ากับ a x ลบ alpha x ลบ delta นะ ดู สมมติว่าครูมี สมการสีน้ำเงินเนี่ย x ลบ 6x บวก8แยกเป็นตัวประกอบได้2ตัวก็คือ x ลบ2กับ x ลบ4นะกระจายกลับนักเรียนจะได้ตัวนี้นะตำแหน่ง2กับ4นะมันจะเป็นจุดที่กราฟตัด แกน x นั่นเองนะสัมประสิทธิ์ a เป็นบวกกราฟเราก็ได้บวกได้หงายนะในขณะที่สมการสีแดงลบ x กำลังสองบวก 6x ลบ8แยกตัวประกอบแล้วได้ลบ x ลบ2 x ลบ4จุดตัดยังคงเป็น2 4แต่กราฟเป็นกราฟคว่ำตามสัมประสิทธิ์ a นั่นเอง นะ บางกรณีเราไม่สามารถจะจัดรูปแบบตรงนี้ได้เช่นเราไปเจอ y เท่ากับ x กำลังสองลบ 6x บวก 11 กราฟนี้ไม่สามารถจะหาจุดตัดได้เพราะมันไม่ตัดแกน x มันก็คือกราฟสีม่วงนั่นเอง ตอนนี้เราจะรู้ได้ไงมันตัดไม่ตัดเราไปดูกัน จากสมการทั่วไป ax กำลังสองบวก bx บวก c นะครูก็มาจัดรูปใหม่นะ ครูจะพยายามทำ สมการนี้ให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครูทำสัมประสิทธิ์ของเทอม x กำลังสองให้เป็น1นะโดยที่หารด้วย a ตลอดทุกตัวนะเทอมนี้หารด้วย a หารด้วย a หารด้วย a ครูจะได้ x กำลังสองบวก x ส่วน a แล้วก็ c ส่วน a นะ bx ส่วน a ครูเติม2ส่วน2เข้าไปนี่เพื่อประโยชน์ในการทำ เทอมนี้ให้เป็นเทอมกำลังสองสมบูรณ์ นะอันนี้คือการเติมเข้าไปนะ2ส่วน2มันก็คือ1นั่นเองไม่มีผลอะไรกับค่าของมัน นะ สิ่งที่จะเอามาเติมเข้าลบออกก็คือ เศษ1ส่วน 2a นะเราเติมเข้าไปเพื่อต้องการหาตรงนี้นะวิธีการทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์สัมประสิทธิ์ของไอ้เทอม x ต้องมี2เป็นตัวประกอบอยู่เสมอ นะ ก็เติม b ส่วน 2a ยกกำลังสอง บวกลบเติมเข้าไปนะบวกเท่าไหร่ก็ลบไปเท่านั้นนะสองตัวนี้บวกลบกันแล้วเป็น0ก็เหมือนไม่ได้ทำอะไรแต่เราเติมเข้าไปเพื่อจะจัดรูปนั่นเอง บวกเข้าลบออกด้วยเทอม b ส่วน 2a ทั้งหมดยกกำลังสอง นะ เทอมนี้ เราจัดให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ นะเทอมนี้ก็จะเป็นค่าคงที่ เทอมนี้จัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ก็คือ x บวก b ส่วน 2a ทั้งหมดยกกำลังสอง เทอมนี้ก็จะเป็น ตัวเลขนะสองตัวคูณกันเอาไปใช้ประโยชน์อะไรทำต่อไปนะ เขาบอกว่าตรวจสอบว่ามีจุดตัดกัน x หรือไม่นะถ้ามันมีจุดตัดกัน x ก็จับเท่ากับ0นะ แล้วทำเนินการต่อแล้วก็จะย้ายเทอมนี้มาอยู่ฝั่งนี้ นะ อันนี้เราได้อย่างนี้ปุ๊บ นะเราฝั่งทำเทอมนี้ให้ ทางขวามือนี้ให้ เท่ากันก่อนนะ กรณ เราก็จะได้ b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดส่วน 4a กำลังสองนะ เทอมนี้กับเทอมนี้นะถ้าเราถอด square root ทั้งสองข้าง นะเทอมนี้ถอด square root ก็จะเหลือเทอมนี้ เทอมนี้ถอด square root ก็ใส่บวกลบเครื่องหมาย square root เข้าไป นะ ตัวเศษ b กำลังสองลบ 4ac ตัวนี้ เนี่ยถอดออกมานอกเครื่องหมาย square root ได้เศษ1ส่วน 2a ตัวนี้ก็จะอยู่ในรูปนี้ นะและสุดท้ายย้ายเทอมนี้มาอยู่ฝั่งนี้ นะ 2a เหมือนกัน ก็จับรวมเทอมกันเราก็จะได้ x เท่ากับลบ b บวกลบ ในเครื่องหมาย square root b กำลังสองลบ 4ac ทั้งหมดส่วน 2a นะ วิธีจะตรวจสอบว่ามีจุดตัดแกน x หรือไม่ นะในเครื่องหมาย square root นี้ต้องถอด root ได้นะก็คือ b ลบ 4c เนี่ยต้องมากกว่า 0 ก็คือ ต้องได้เป็นบวกนั่นเองนะมากกว่าหรือเท่ากับนะน้อยสุดก็คือ 0 ติดลบไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เทอม b กำลังสองลบ 4ac เนี่ยมีชื่อเรียกว่า discriminant เป็นตัวแยกแยะนั่นเอง หรือใช้สัญลักษณ์ว่า d สมการจะมีจุดตัดแกน x เมื่อ discriminant เป็นบวก นักเรียนต้องจำไว้ b กำลังสองลบ 4ac ต้องเป็นบวก จึงจะหาจุดตัดได้ อันนี้มีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ตรงที่นักเรียนเวลาเจอสมการ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c แล้วต้องการจะแยกตัวประกอบ ถ้าเราเช็คแล้วว่า d เป็นลบเนี่ยอย่าไปเสียเวลา ไม่งั้นนักเรียนจะเสียเวลาในการแยกตัวประกอบเป็นสองวงเล็บเนี่ยนานมาก อันนี้มาดูรูปจุดตัดแกน x ต่อ สมมุติว่า ถ้าเราเห็นสมการอย่างนี้มันง่ายที่จะแยกเป็นสองวงเล็บนะก็ทำไปแต่ว่าลองทดสอบดูก่อนว่า d มีค่าเป็นบวกหรือไม่ d เท่ากับ b กำลังสอง b ก็คือลบ6ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 4ac a ก็คือ1 c ก็คือ8ก็คือ36ลบ32ได้4 d เป็นบวก เราสนใจเฉพาะว่าเป็นบวกหรือลบนะ d เป็นบวกแสดงว่ามีจุดตัดแกน x แสดงว่าแยกตัวประกอบได้นะ สมการเมื่อกี้ก็แยกได้เช็ค d ดูนะ ลบ6เอาโทษทีตรงนี้ต้องเป็น6นะยกกำลังสองลบ 4a ลบ 4a เป็นลบ1นะก็จะเป็น36ลบ32ก็ยังได้บวกอยู่ นะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ตัดแกน x นักเรียนลองไปแทนค่า discriminant ดู b กำลังสองลบ 4ac ได้ลบ8ถ้านักเรียนเช็ค d ออกมาแล้วเนี่ยมันเป็นลบเนี่ยไม่ต้องไปเสียเวลาแยกเป็น2วงเล็บ นะ ก็จะรู้เลยว่าตัดหรือไม่ตัด ตอนนี้มาดูเรื่องของสมการพาราโบลาที่ ได้จากจุดโฟกัสและไดเรกติกซึ่งเป็น สมการทั่วๆไปที่นักเรียนเรียนกันอยู่แล้วนะ นิยามของพาราโบลาคือเซตของคู่หรือคู่อันดับที่มีระยะห่างจากจุดคงที่จุดหนึ่งห่างจากจุดเส้นตรงเส้นหนึ่งเท่ากันนะสมมติว่าครูมีกราฟมีจุดคงที่อยู่จุดหนึ่งก็คือจุด สีแดงๆนะครับ อันนี้ก็คือจุดโฟกัส จุดโฟกัสทุกๆจุดที่อยู่บน เส้นพาราโบลาสีน้ำเงินเนี่ย มันจะอยู่ห่างจาก จุดโฟกัส กับห่างจากเส้นตรงเส้นหนึ่ง ด้วยระยะทิศทางที่เท่ากันเส้นตรงเส้นนั้นเราจะเรียกว่าเส้น directrix นะเช่นจุดเนี่ย วัดมาถึงจุดโฟกัส จุดเนี้ยวัดลงมาตั้งฉากกับเส้น directrix เนี่ย มีระยะเท่ากันนะ สองเส้นนี้เท่ากันนะ หรือจุดนี้วัดตรงนี้มาถึงโฟกัสกับตรงนี้มาถึงโฟกัสเนี่ยเท่ากันแต่ไม่ได้หมายความว่าเส้นนี้จะเท่ากับเส้นนี้นะครับหมายว่าสองเส้นที่วัดเทียบกับจุดโฟกัสกับ directrix เนี่ยจะเท่ากันอันนี้คือนิยามของ พาราโบลา โดยเซตจากจุดโฟกัสกับ directrix นะสามารถ เรื่องเนื่องจากว่านักเรียนต้องเรียนเรื่องของภาคตัดกรวยนะซึ่งเป็นคุณสมบัติของมันนะพาราโบลา นะอันนี้คือรูปแบบของพาราโบลาจากจุดโฟกัส x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4f y ลบ k โดยที่ f คือระยะจากจุดโฟกัสถึงจุดยอดมีระยะเท่ากับ4หน่วย นะจุดยอดไปถึงจุด เส้น directrix ก็ระยะเท่ากับ f ด้วย ระยะโฟกัส จากจุดยอดไปถึงเส้น directrix ก็ f เหมือนกันนะครับ อันนี้รูปแบบที่เราเห็นตรงนี้สังเกตดีๆนะ มันจะคล้ายกับรูปแบบจุดยอดที่ครูนำเสนอไว้ ก่อนหน้านั้นนะ y เท่ากับ ax ลบ p ยกกำลังสองบวก pq นะ ตัวนี้ นะจัดให้เหมือนคล้ายๆตัวนี้นะ เทอมที่เป็นกำลังหนึ่งเนี่ย ไปอยู่ด้วยกันก็คือ y ลบ q นะ คล้ายละนะแต่เทอมนี้ ตัวนี้เปรียบเสมือนกับสัมประสิทธิ์ a เป็น1นะรูปแบบนี้ a ครูย้าย a มาอยู่ฝั่งนี้ นะก็จะเป็นส่วน1ส่วน a เทียบสมการนี้กับสมการนี้เป็นยังไง นะ cf เท่ากับเศษ1ส่วน a นั่นเอง นะโดยที่จุดยอด ก็คือจุด hk ถ้าเป็นรูปแบบนี้จุดยอดก็คือจุด pq ไม่ได้ยากอะไร cf เท่ากับเศษ1ส่วน a หรือระยะ f เท่ากับเศษ1ส่วน ca นะ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็ สามารถที่จะ รู้รูปแบบของสมการพาราโบลาหลายๆรูปแบบเวลาแก้ปัญหา ครับเป็นรูปแบบ จุดยอดเป็นรูปแบบทั่วไปเป็นรูปแบบจุดตัด หรือเป็นรูปแบบที่นักเรียนเรียนอยู่ในโรงเรียนนะก็คือ รูปแบบ เส้นไดเรกติกต่างๆนะ ไม่ยากอะไรนะครูไม่แนะนำให้นักเรียนจำสูตรแต่ขอให้เข้าใจ concept เข้าใจหลักการ นะแล้วก็นึกภาพให้ออก อันนี้มาดูการเลื่อนกราฟ การเลื่อนกราฟคืออะไรนะถ้าครูมี กราฟอยู่2เส้นคือกราฟ y 1กับ y 2นะ y 1คือ ax กำลัง2บวก b 1 x บวก c 1 y 2คือ a x กำลัง2บวก b 2 x บวก c กราฟ y 2คือการเลื่อนกราฟ y 1นะ สังเกตสัมประสิทธิ์ a ต้องเท่ากัน ถ้าสัมประสิทธิ์ a ไม่เท่ากันไม่ใช่การเลื่อนกราฟเพราะกราฟมันคนละกราฟกราฟมันมีการบันเข้าบันออก เช่น y เท่ากับ x กำลังสองบวก 6x บวก 11 คือการเลื่อนกราฟ x กำลังสองไปตามแกน x 3 หน่วยแกน y 2 หน่วย อันนี้สีฟ้านี่สีน้ำเงินนี่คือ y เท่ากับ x สีแดงนี่คือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก 6x บวก 11 อันนี้ก็จบ คลิปเรื่องสมการพาราโบลานะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะแล้วนักเรียนติดตามคลิปต่อไปจะเป็นเรื่องของตัวอย่างโจทย์